สวัสดีครับที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มีรีวิวแล้วก็ทดสอบ power bank ไปหลายตัว แต่ก็อาจจะไม่ได้อธิบายละเอียดนะครับว่าแต่ละการทดสอบเนี่ยผมทำไปเพื่ออะไรแล้วก็ทดสอบยังไง คลิปนี้ก็เลยจะมาเล่าแบบละเอียดให้ฟังกัน แล้วก็ขอขอบคุณทาง AUKEY นะครับซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของเราในคลิปนี้ ส่ง power bank มาให้ผมทดสอบ 2 รุ่นนะครับก็จะเป็น AUKEY 10,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงทั้ง 2 รุ่นเลย ความจุเท่ากันหน้าตากับสเปคคล้ายกัน ที่ต่างกันเนี่ยก็จะเป็นรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยผมก็เรียกว่าเป็น everyday power bank นะขนาดก็คือค่อนข้างเล็ก ถ้าเทียบมิติทั้งแนวกว้างแล้วก็แนวยาวเนี่ยก็จะประมาณเท่าบัตรเครดิตเท่านั้นเอง ตรงนี้ก็ทำให้พกพาได้ค่อนข้างสะดวกนะครับ แล้วก็กระเป๋าของคุณผู้หญิงที่เป็นกระเป๋าแฟชั่นเนี่ย ตัว power bank ตัวนี้ก็สามารถใส่ได้แบบพอดีเลย เรียกว่าเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันชาร์จมือถือชาร์จ gadget ไม่ได้บ้าพลังจนถึงเหมาะกับการเอาไปชาร์จโน้ตบุ๊ก แต่ทั้งนี้แล้วก็ยังชาร์จอุปกรณ์ได้เร็วอยู่นะครับ ก็ output ได้พลังงานสูงสุดที่ 20 วัตต์ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมกันครับ สำหรับ power bank 2 รุ่นที่จะมาทดสอบในคลิปนี้นะครับ อันแรกเลยที่เป็นรุ่นเก่าเนี่ยก็จะเป็นรุ่น Basic Mini 20 วัตต์ ส่วนรุ่นใหม่นะครับ Spark Mini 10,000 ก็ 10,000 นี่ก็คือ 10,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงนะครับ ทั้ง 2 รุ่นก็มีขนาด battery เท่ากัน แล้วก็ battery ขนาด 10,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงก็สามารถขึ้นเครื่องบินได้ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยนำเข้ามาอย่างถูกต้องนะครับ มีมอก.เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่ารุ่น Basic Mini เนี่ยมีอะไรให้มาบ้าง ก็แน่นอนครับข้างในก็มีตัว power bank รุ่น Basic Mini เนี่ยจะเป็นตัว power bank สีดำนะครับดำล้วนทั้งอันแบบนี้เลย แล้วก็ที่แถมมาก็จะเป็นสายชาร์จหัว Type C ทั้ง 2 ด้าน ความยาวประมาณ 30 เซนติเมตร แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นคู่มือการใช้งานครับ ส่วนสำหรับรุ่น Spark Mini 10,000 ที่เป็นรุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีตัว power bank สำหรับรุ่นใหม่เนี่ยตัว power bank ก็จะเป็นสีเงินเงินเทาๆนะครับ มีให้เลือก 2 เฉดระหว่างเทากับขาว ผมว่าสวยกว่ารุ่นเก่าที่เป็นสีดำล้วนนะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกัน แล้วก็รุ่นนี้ครับก็แถมสายความยาว 30 เซนติเมตรมาเหมือนกัน แต่ให้หัวมาเป็น USB Type A ไป Type C ตรงนี้ก็แอบแปลกใจนะว่าทำไมเป็นรุ่นใหม่แล้วไม่แถมสาย Type C เป็น Type C มาให้เลย แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นคู่มือการใช้งานเหมือนกันครับ สำหรับ power bank ทั้ง 2 รุ่นนี้นะ อย่างที่บอกไปเลยก็คือสเปคเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆ แล้วก็หน้าตาก็ใกล้เคียงกันเช่นกัน รุ่นใหม่รหัส Y55 ก็จะเป็นสีเงิน ส่วนรุ่นเก่า N83S ก็จะเป็นสีดำ ส่วนน้ำหนักของทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าแทบจะเท่ากันเลย ตัวสีเงินตัวใหม่เนี่ยอยู่ที่ 178.7 กรัม แล้วก็ตัวเก่าอ่ะอยู่ที่ 179 กรัม ก็ขอบอกว่าน้ำหนักเนี่ยเท่ากันเลยละกัน สำหรับพอร์ตนะครับก็จะมีพอร์ต USB A สำหรับจ่ายไฟออกทั้ง 2 ตัวนี้สามารถจ่ายไฟออกผ่าน USB A ได้สูงสุดที่ 22.5 วัตต์ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับก็จะเป็นช่อง USB-C ซึ่งช่องนี้เนี่ยเอาไว้ชาร์จไฟเข้าไปที่ power bank แล้วก็สามารถชาร์จอุปกรณ์ได้นะครับ การชาร์จไฟเข้า power bank ทำได้สูงสุดที่ 18 วัตต์ แล้วก็การจ่ายไฟออกผ่าน USB-C เนี่ยจ่ายไฟได้สูงสุดที่ 20 วัตต์ แล้วก็ทั้ง 2 รุ่นนี้ก็จะมีปุ่มอยู่ 1 ปุ่มนะครับ ตรงนี้ก็กดเพื่อให้ตัว power bank เนี่ยมันทำงานจ่ายไฟเพื่อชาร์จอุปกรณ์อื่น แล้วก็กดเพื่อดูสถานะ battery คงเหลือนะครับ โดยก็จะมีไฟ LED แสดงสถานะเนี่ยบอกระดับ battery 4 ระดับสำหรับรุ่นใหม่สีเงินนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีไฟ LED เพิ่มขึ้นมา 1 ดวงเป็นสีส้ม เพื่อเป็นตัวบอกนะครับว่า power bank เนี่ยอยู่ในโหมดชาร์จเร็ว ไม่ว่าจะชาร์จเข้าหรือว่าชาร์จจ่ายไฟให้อุปกรณ์อื่นเนี่ย ถ้าเป็นโหมดชาร์จเร็วหรือว่า Quick Charge ไฟ LED สีส้มตัวนี้ก็จะติดขึ้นมาครับ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปทั้งหมดของ power bank ทั้ง 2 ตัวนี้ ต่อไปเดี๋ยวมาดูที่ part ทดสอบกันครับ สำหรับการทดสอบแรกเนี่ยก็จะเป็นการทดสอบโปรโตคอลการชาร์จ คือในปัจจุบันนี้เนี่ยการชาร์จมือถือที่เป็นการชาร์จด่วน โทรศัพท์หรืออุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยมันจะต้องคุยแล้วก็สื่อสารกับแหล่งจ่ายไฟก่อนนะครับว่าตัวโทรศัพท์อยากชาร์จด่วน ตัวแหล่งจ่ายไฟทำได้เปล่า แล้วถ้าทำได้สามารถทำได้กี่โวลต์กี่แอมป์ก่อนที่ตัวอุปกรณ์เนี่ยมันจะเริ่มดึงไฟออกมานะครับสำหรับโปรโตคอลชาร์จที่โทรศัพท์เดี๋ยวนี้เกือบทุกรุ่นรองรับเนี่ยก็จะเป็น PD หรือว่า Power Delivery นะ แต่ว่าบางค่ายหรือว่าอุปกรณ์เก่าๆเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้รองรับ PD การทดสอบนี้ก็เลยจะมาดูกันนะครับว่าตัว power bank เนี่ยรองรับโปรโตคอลชาร์จยี่ห้อไหนบ้าง โดยการทดสอบผมก็จะใช้ตัว USB tester นะของ PowerZ รุ่น KM003C ตัวนี้เนี่ยเสียบคั่นไปนะครับระหว่างตัว power bank กับตัวโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ดูนะครับว่าโปรโตคอลที่โทรศัพท์ใช้ในการสื่อสารกับตัว power bank เนี่ยใช้โปรโตคอลอะไรแล้วก็รองรับสูงสุดกี่วัตต์ ผมก็ลองทดสอบกับ iPhone 15 Pro นะครับ โปรโตคอลที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น PD 3.0 20 วัตต์ แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยผมก็ไม่สามารถ test กับมือถือทุกค่ายได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีโทรศัพท์ทุกค่ายขนาดนั้น ผมก็เลยจะใช้โหมดโปรโตคอล Auto Detection ของตัว Power Z เนี่ยในการสแกนหานะครับว่าตัว power bank เนี่ยมันตอบรับแล้วก็มันรองรับโปรโตคอลการชาร์จอะไรบ้าง ซึ่งสำหรับช่อง USB Type C โปรโตคอลชาร์จที่ power bank ทั้ง 2 รุ่นนี้รองรับนะครับก็จะมี FCP หรือว่า Huawei Fast Charging SCP Huawei Super Charge AFC Samsung Adaptive Fast Charge แล้วก็ Qualcomm Quick Charge 2.0 แล้วก็ 3.0 แล้วก็โปรโตคอลหลักนะครับ Power Delivery หรือว่า PD 3.0 รองรับการจ่ายกำลังไฟสูงสุดที่ 20 วัตต์ ต่างกันเล็กน้อยนะครับ คือรุ่น Y55 รุ่นใหม่เนี่ยจะสามารถจ่ายที่ 5 โวลต์ได้ 3 แอมป์ ส่วนรุ่นเก่า N83S สามารถจ่ายได้ที่ 5 โวลต์ 2.4 แอมป์ ส่วนที่โวลต์อื่นจ่ายได้เท่ากันครับที่ 9 โวลต์ 2.2 แอมป์ แล้วก็ 12 โวลต์ 1.67 แอมป์ ส่วนช่อง USB-A เนี่ยก็จะรองรับโปรโตคอลเหมือน USB Type C นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้รองรับ Power Delivery นะครับ เพราะว่าต้องใช้เป็น USB Type C แล้วก็ต่างกันเล็กน้อยที่โปรโตคอล Qualcomm Quick Charge นะครับ ตัวรุ่นใหม่ Y55 เนี่ยสามารถจ่ายได้ที่ 5 โวลต์ 3 แอมป์ ส่วนรุ่น N83S รุ่นเก่าสามารถจ่ายได้ที่ 5 โวลต์ 2.4 แอมป์ ที่ 9 โวลต์แล้วก็ 12 โวลต์เนี่ยก็เหมือนกันครับ แต่ว่าตัว Y55 เนี่ยสามารถจ่ายได้ที่ 10 โวลต์ 2.25 แอมป์ด้วย การทดสอบถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการชาร์จหลายพอร์ต ซึ่ง power bank หรือว่าอะแดปเตอร์ที่มีพอร์ตการเชื่อมต่อมากกว่า 1 ช่องเนี่ยคำถามก็คือมันสามารถจ่ายไฟชาร์จอุปกรณ์ภายนอกเนี่ยได้กี่ช่องพร้อมกัน ผมก็จะลองชาร์จกับทั้ง 2 อุปกรณ์แล้วก็ดูที่ tester นะครับว่าโปรโตคอลที่วิ่งมันเป็นอะไร ก็ไฟเข้ามาที่มือถือทั้ง 2 เครื่องนะครับสำหรับช่อง USB Type C เนี่ยรุ่นใหม่จะเป็น PD 15 วัตต์ช่องหนึ่งส่วนอีกช่องหนึ่งจะเป็น 5 โวลต์ 1.5 แอมป์หรือว่าประมาณ 7.5 วัตต์ส่วนรุ่นเก่าพอเสียบ 2 ช่องแล้วก็จะเป็น 7.5 วัตต์ทั้ง 2 ช่องนะครับ ถัดไปก็จะเป็นการทดสอบหลักนะครับ ก็คือการทดสอบ Charge and Discharge Test ก็คือจะเป็นการทดสอบการชาร์จไฟเข้า power bank แล้วก็จะเป็นการทดสอบการจ่ายไฟออกให้อุปกรณ์อื่น จุดประสงค์ของการทำการทดสอบเนี้ยก็เพื่อดูว่า power bank เนี่ยสามารถจ่ายไฟแล้วก็สามารถชาร์จอุปกรณ์ได้ตามที่สเปคที่เคลมไว้ไหม และถ้าสามารถทำได้เนี่ยทำได้นานแค่ไหนแล้วก็มี overheat ไหมนะครับสำหรับการทดสอบ discharge ผมก็จะเอาตัว Power Z เนี่ยต่อไปที่ power bank นะครับเพื่อบันทึกพลังงานที่ออกมาจาก power bank แล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้ power bank ยังไม่จ่ายไฟนะครับ ต้องเอาตัว power Z อีกตัวหนึ่งเนี่ย trigger ตัวโปรโตคอล PD นะครับ ก็คือเลือกว่าเราจะต้องการไฟกี่โวลต์แล้วก็สามารถ trigger ให้ตัว power bank เนี่ยปล่อยไฟออกมาได้ ส่วนตัวที่มาดึงไฟจาก power bank เนี่ยผมก็จะทดสอบโดยใช้ตัว load test นะ เพราะว่าถ้าเอาไปต่อชาร์จจริงกับอุปกรณ์อื่นเนี่ยบางทีการดึงไฟมันจะไม่สม่ำเสมอนะครับ โดยตัว load test เนี่ยผมก็จะสามารถตั้งได้นะว่าจะให้กินกระแสกี่แอมป์แล้วผมก็จะตั้งให้เป็นค่าสูงสุดที่ power bank เคลมไว้นะครับ แล้วก็ test ว่าสามารถทำได้ตามสเปคหรือเปล่า ถ้าทำได้เนี่ยสามารถทำได้กี่นาที มี overheat ไหม พอเสร็จแล้วก็ทำการ log ข้อมูลลงคอมพิวเตอร์ครับ สำหรับการทดสอบการจ่ายไฟออกของ power bank ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ที่แรงดันไฟ 5 โวลต์เนี่ยทั้ง 2 รุ่นก็สามารถจ่ายไฟได้ดีจนแบตหมดไม่มีปัญหาใด ๆ ส่วนการจ่ายแรงดันที่ 9 โวลต์รุ่นใหม่ PBY55 เนี่ยก็สามารถจ่ายแรงดันได้ค่อนข้างนิ่งนะครับจนถึงประมาณช่วงเกือบสุดท้าย แรงดันตกมาจาก 9 โวลต์เป็นประมาณ 8.5 โวลต์ ส่วนรุ่นเก่า PB-N83S เนี่ยสามารถรักษาแรงดันได้ค่อนข้างนิ่งนะครับจนถึงแบตหมดเลย แล้วก็การทดสอบจ่ายแรงดันไฟที่ 12 โวลต์ก็เช่นกันนะครับ รุ่นใหม่เนี่ยสามารถรักษาแรงดันไฟได้ที่ 12 โวลต์จนถึงช่วงเกือบสุดท้าย แล้วก็มีตกมาที่ประมาณ 11 โวลต์ ส่วนรุ่นเก่าเนี่ยสามารถจ่ายแรงดันได้ที่ 12 โวลต์ค่อนข้างนิ่งนะครับจนถึง battery หมดเลย ถามว่าแรงดันตกแล้วพอใช้งานจริงเนี่ยมีปัญหาไหม ผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ถ้ามันตกไม่เกิน 1 โวลต์ ส่วนสำหรับการทดสอบการชาร์จไฟเข้า power bank ผมก็เอา power Z คั่นระหว่างตัว power bank กับที่ชาร์จ PD นะครับ แล้วก็บันทึกค่าลงคอมพิวเตอร์เหมือนเดิม ถึงแม้ทั้ง 2 รุ่นจะสามารถรับไฟเข้า power bank ได้สูงสุดที่ 18 วัตต์เหมือนกัน แต่ก็มีข้อแตกต่างกันเล็กน้อย ตัวรุ่นใหม่ Y55 ที่เป็นสีเงินเนี่ยรองรับการชาร์จเข้า power bank สูงสุดที่ 9 โวลต์ 2 แอมป์ แต่ว่าตัวเก่าสีดำเนี่ยรองรับโวลต์สูงสุดที่ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์พอเอาตัว charging curve มาเปรียบเทียบกันเนี่ยทั้ง 2 รุ่นนี้ก็เลยจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ โดยสามารถชาร์จได้ความเร็วเต็มที่ที่ 18 วัตต์เนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมง 40 นาที แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มลดความเร็วลงจน battery เต็มนะครับ ของรุ่นใหม่ PB-Y55 เนี่ยใช้เวลาชาร์จตัว power bank จาก 0 จนถึง 100% เนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมง 51 นาที แล้วก็รุ่นเก่า PB-N83S ใช้เวลาชาร์จในห้องที่อากาศไม่ได้ร้อนมากนะครับ น้อยกว่า 30 องศาเนี่ยใช้เวลาชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมง 18 นาที แต่ว่าถ้าเป็นห้องที่มีอุณหภูมิค่อนข้างร้อนหรือว่าไม่ได้เปิดแอร์เนี่ยก็จะใช้เวลาชาร์จอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมง 35 นาทีนะครับ เพราะว่าจะเห็นได้จากกราฟว่า power bank เนี่ยมีการหยุดชาร์จเป็นช่วงๆ แล้วก็จะมีการลดแรงดันไฟฟ้าในการชาร์จนะครับจาก 12 โวลต์เป็น 9 โวลต์แล้วก็ค่าพลังงานที่เข้าไปที่ power bank ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ รุ่นเก่าเนี่ยไฟจะเข้าไปอยู่ที่ประมาณ 37 วัตต์ hour แล้วก็รุ่นใหม่เนี่ยไฟจะเข้าไปที่ 40 วัตต์ hour ผมก็คิดว่าวงจรหรือว่า battery ที่เขาใช้ใน 2 รุ่นนี้เนี่ยอาจจะแตกต่างกัน ตรงนี้ก็ขอติดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปหาคำตอบกันทีหลัง การทดสอบถัดไปนะครับก็จะเป็นการทดสอบ efficiency test หรือว่าเป็นการทดสอบประสิทธิภาพในการแปลงไฟของ power bank setup นี้เนี่ยการทดสอบก็คือเหมือนเมื่อกี้เลยนะ แต่ว่าผมจะวัดว่าผมชาร์จไฟเข้าไปใน power bank เนี่ยกี่วัตต์ hour แล้วก็ตอนจ่ายไฟออกมาเนี่ยจ่ายได้ทั้งหมดกี่วัตต์ hour โดยเอาค่าพลังงานทั้ง 2 อันนี้เนี่ยเข้าแล้วก็ออกเนี่ยมาเทียบกันมาหารกันก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมานะว่ามันได้ efficiency กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังงานที่เราสามารถใช้งานได้จริงหลังจากชาร์จเข้าไปอ่ะกี่วัตต์ hour นะครับ แล้วทีนี้ทำไมไฟมันหายไปไหน ทำไมไฟขาเข้าไม่เท่ากับไฟขาออก ก็พลังงานเนี่ยมันไม่ได้สูญหายนะครับ แต่มันเปลี่ยนรูป หรือในที่นี้เนี่ยก็คือมันเปลี่ยนเป็นความร้อนนี่เอง ความร้อนเวลาที่เราชาร์จไฟเข้า power bank หรือว่าตอนที่ชาร์จอุปกรณ์ออกแล้วเราจับแล้วมันรู้สึกอุ่นๆ หรือว่าร้อนๆเนี่ยแหละครับ คือพลังงานที่สูญเสียไป ดังนั้นแล้วเนี่ยยิ่งค่าเปอร์เซ็นต์ efficiency สูง แสดงว่าร้อนน้อย เสียพลังงานน้อย ก็หลังจากการทดสอบนะครับที่ผมชาร์จไฟเข้าแล้วก็ดึงไฟออกจาก power bank เฉลี่ยประมาณ 6-7 ครั้งเนี่ยสำหรับรุ่น Basic Mini 20 วัตต์หรือว่ารุ่นเก่าที่เป็นสีดำนะครับพลังงานเฉลี่ยที่เข้าไปที่ power bank เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 37.5 วัตต์ hour แล้วก็พลังงานออกเฉลี่ยที่เราสามารถเอาไปชาร์จมือถือได้จริงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 28.3 วัตต์ hour efficiency หรือว่าประสิทธิภาพเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 76%นะครับ ส่วนรุ่นใหม่ไฟเข้าไปที่ power bank เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 40.6 วัตต์ hour แล้วก็พลังงานออกเฉลี่ยนะครับที่เราสามารถเอามาชาร์จโทรศัพท์มือถือได้เนี่ยจะอยู่ที่ 29.7 วัตต์ hour efficiency ก็จะอยู่ที่ประมาณ 73% สำหรับการใช้งานจริงนะครับผมก็คิดว่า power bank ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยสามารถเอามาชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้รอบพอๆกันเลยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.5 รอบจนถึง 2.5 รอบ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับ battery คงเหลือของมือถือ แล้วก็ความจุของ battery มือถือนะครับ การทดสอบถัดไปนะครับก็เป็นการทดสอบที่สำคัญมากอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการทดสอบความปลอดภัยหรือว่า safety test นะครับ จริงๆการทดสอบนี้เนี่ยมันก็คาบเกี่ยวมาจากการทดสอบที่แล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้งานเนี่ยมันมีการ overheat ไหมแล้วก็ตัว power bank เนี่ยมีระบบป้องกันยังไงบ้าง อย่างที่เห็นนะครับตอนที่ผมชาร์จตัว power bank ในอุณหภูมิห้องที่อาจจะสูงหน่อยเนี่ยมันก็จะมีการหยุดการทำงานการตัดการชาร์จชั่วคราว ซึ่งการตัดการทำงานเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันแย่นะครับ มันเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะชาร์จมือถือแล้วก็เอา power bank อ่ะไว้ในกระเป๋านะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่สามารถระบายความร้อนได้แล้วก็เกิดความร้อนสะสม เพราะฉะนั้น power bank ที่ดีต้องมีระบบตัดการทำงานนะครับเมื่อ battery ร้อนเกิน ซึ่งจากการทดสอบที่แล้วอ่ะผมก็เห็นแล้วนะว่ามันมีระบบตัดการทำงานเมื่อร้อนเกิน ก็ถือว่ามีระบบ safety มาให้เรียบร้อย และอีกหนึ่งระบบ safety ที่ควรจะมีนะครับก็คือระบบ overcurrent protection หรือว่าระบบป้องกันกระแสไหลเกิน พูดง่ายๆก็คือระบบป้องกันวงจรช็อตนั่นแหละครับ ตัวอย่างของ power bank ตัวนี้ก็คือเมื่อเราใช้ไฟ 9 โวลต์นะ กระแสไม่ควรไหลเกิน 2.2 แอมป์ ถ้าเกิดว่าใช้กระแสไหลเกิน 2.2 แอมป์เนี่ย power bank มันจะต้องตัดการทำงาน วิธีการทดสอบผมก็จะใช้setup เดิมเลยครับ แต่ว่าตอนดึงกระแสเนี่ยผมก็จะเริ่มดึงไปเรื่อยๆนะ แล้วจนเกินกว่าค่าที่ตัว power bank เนี่ยสามารถจ่ายไหวในที่นี้ก็คือ 2.2 แอมป์ พอมีการดึงกระแสเกินไประดับหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ย power bank ก็หยุดการจ่ายไฟเรียบร้อย ก็ถือว่ามีระบบ overcurrent protection มาให้แล้วก็มีทั้ง 2 รุ่นนะครับ และการทดสอบสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าการทดสอบสุดท้ายได้ไหมนะ แต่ว่าก็คือการแกะตัว power bank ออกมาดูหรือว่า tear down ครับ ต้องบอกตามตรงว่าการแกะ power bank ออกมาดูเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำทุกคลิปนะครับ เนื่องจากว่า power bank บางรุ่นเนี่ยแกะค่อนข้างยาก แล้วก็การแกะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆที่มี battery อยู่ด้านในอ่ะมันค่อนข้างอันตรายครับ โดยเฉพาะ power bank ที่มี battery อยู่ก้อนเบ้อเร่อเลย ถ้าเกิดว่ามีภาพที่แกะแล้วในอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมก็จะเอามาวิเคราะห์แทน แต่ว่า power bank ทั้ง 2 ตัวนี้ไหนๆมาถึงจุดนี้แล้วก็แกะออกมาดูเลยละกัน พอแกะออกมานะครับ อย่างแรกที่อยากจะให้ดูเลยก็คือจะเป็นตัว NTC นะครับ หรือว่าตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ power bank ควรจะต้องมีสำหรับเซลล์ battery นะครับ ก็จะใช้เซลล์ขนาด 21700 ขนาด 4,800 มิลลิแอมป์ชั่วโมง ยี่ห้ออันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ใครมีข้อมูลก็ช่วยบอกที เซลล์ทั้ง 2 เซลล์ก็จะต่อขนานกันนะ ส่วนสำหรับ IC ควบคุม power bank เนี่ยก็จะใช้เป็น IC SoC แบบ all in one นะครับของ Injonic รุ่น IP5356 แล้วก็สำหรับตัวรุ่นใหม่นะครับ พอเปิดมาเนี่ยด้านในโครงสร้างก็เหมือนกันนะ มีตัวเซ็นเซอร์ NTC วัดอุณหภูมิเหมือนกัน แล้วก็ battery เนี่ยก็ใช้เป็นขนาด 21700 เหมือนกันนะครับสำหรับ IC ควบคุม power bank เนี่ยตัวนี้ก็ใช้เป็น IC ของ iSmartware นะครับรุ่น SW6201S iSmartware นี่ก็เป็น IC power bank ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับว่าในรีวิวของผมเนี่ยผมทดสอบ power bank ยังไง เพราะฉะนั้น power bank ทุกตัวที่ส่งมาให้ผมทดลองเนี่ยก็มั่นใจได้เลยนะว่ามันสามารถใช้งานได้ดี ถ้าไม่ดีหรือว่าความจุไม่ได้ตามสเปคเนี่ยตัวเลขมันก็ฟ้องนะครับ วันนี้ก็ขอฝาก power bank ทั้ง 2 ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็ขนาดกำลังดีใช้งานได้ทุกวัน แล้วก็ได้คุณภาพนะครับทั้งรุ่น N83S แล้วก็ Y55 เนี่ยใช้งานจริงในชีวิตประจำวันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะครับแต่ว่าถ้าเลือกไม่ถูกเนี่ยผมก็แนะนำเป็นตัวใหม่เลยแล้วกัน เพราะว่ามันมีโปรไฟล์การจ่ายไฟที่รองรับมากกว่านิดหน่อย แล้วตัวใหม่เนี่ยผมก็คิดว่ามันดูสวยงามกว่านะ สำหรับราคาเนี่ยอันนี้ก็จะแล้วแต่โปรโมชั่นของเขานะครับ แต่เท่าที่ผมเปิดดูใน Shopee วันนี้เนี่ยรุ่นใหม่ PB-Y55 จะอยู่ที่ 1,190 บาท แล้วก็รุ่นเก่านะครับจะอยู่ที่ประมาณ 700 บาท วันนี้คือราคาของรุ่น PB-N83S เนี่ยดีมากเลย ตรงนี้ก็แนะนำให้กดลิงก์ในคำบรรยายนะครับเพื่อเช็คราคาล่าสุด เพราะว่าราคาก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนได้ตลอดสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ